สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ เป็นพนักงานบริษัท วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้รับเลือกครับ วันนี้ก็ตั้งใจเนี่ยมาลองเรื่องแบบสมรรถนะการขับขี่ของรถ Plug-in Hybrid แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะฮะ เมื่อกี้ครับตอนรับรถเนี่ยก็มีพี่เนี่ยมาคอยสอนลูกเล่นต่างๆเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ อาชีพตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็เพราะว่าอยากได้รถใหม่ค่ะ ก็สนใจรถที่กว้างขวาง สะดวกปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องประหยัดด้วยค่ะ
โอ้ยเบาะสวยเลยครับ แน่น firm ดี เนี่ยมีระบบไฟฟ้าผมว่าสะดวกกว่าคันโยกเยอะเลยฮะ อัตราเร่งเนี่ยฮะถือว่าประทับใจเลยครับ ตอนที่ผมเข้าโค้งเนี่ยด้วยความเร็วรู้สึกว่าค่อนข้างนิ่งและมั่นใจใช้ได้เลยครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยที่ให้มาเนี่ยผมว่าถือว่าสะดวกดีฮะขับทางไกลนี่สบายขึ้นเยอะเลย ผมลองเปิดเพลงนะครับ เสียงเนี่ยลำโพง Bose นี่ทำได้ดีมากเลยครับ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีเลย feeling ขับไปฟังไปเนี่ยครับสุดยอดมาก
โอเคเลยค่ะ ชอบค่ะ สวยข้างในหรูหราดีค่ะ แล้วก็ภายในเนี่ยรู้สึกว่ากว้างกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วก็ชอบตรงที่มีช่องเก็บของเยอะมาก รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองเลยค่ะ อันนี้เรียกว่า first impression เลยได้ไหมคะ เพราะว่าแบบตอนที่ยืนฟังเขาพูดเนี่ยเขาใช้รีโมตสั่งเปิดแอร์ไว้ให้ตั้งแต่แรกเลย คือเหมาะมากสำหรับอากาศเมืองไทยนะคะ ขึ้นรถปั๊บก็เย็นสบายเลยไม่ต้องรอค่ะ ปกติเนี่ยขับรถของคนอื่นเนี่ยที่ไม่คุ้นเนี่ยจะเกร็งมากเลยกลัวรอบด้านไปหมดแต่พอมีกล้องเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ฮัลโหล MG ฉันเป็นลมรับรอง เปิดหลังคา ระบบ iSmart นี่เราก็ชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันว้าวดี เราสามารถสั่งปิดเปิดอะไรต่างๆนานาได้เลย เหมือนคุยกับจาวิสในหนังเลยค่ะ อันนี้ก็ดีงามค่ะ ชอบที่เวลารถติดๆเนี่ยไม่ต้องคอยเหยียบเบรกปล่อยเบรกเอง รถคันหน้าขยับเนี่ยเขาสามารถออกตัวตามไปได้เองด้วย เว้นระยะให้ได้ด้วย และอีกอันที่ชอบเนี่ยชอบระบบที่พวงมาลัยเขาดึงรถกลับมาเข้าเลนอัตโนมัติ รู้สึกปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพรขอขอบคุณกิจกรรมดีๆที่ได้อยู่กับ MG HS PHEV มาทั้งวันเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากเรื่องความประหยัดค่ะขับมาทั้งวันเนี่ยแบตยังเหลืออยู่เลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ชอบก็คือระบบ iSmart นะคะไม่ใช่แค่ว่าคุยกับรถได้อย่างเดียวแต่ว่าก็ยังสามารถเช็คสถานะต่างๆบนมือถือได้เลยรู้สึกว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับผู้หญิงอย่างแพรมากเลยค่ะ
ก็หลังจากขับขี่มาแล้วก็รู้สึกว่ามีความสนุกนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจก็คือโหมด Super Sport เนี่ยที่ทำให้แบบได้ซิ่งมากขึ้น เข้าโค้งได้มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนี่ก็คือ Find My Car นะครับ เราจอดรถที่ไหนเนี่ยเราแค่เปิดมือถือดูเนี่ยก็รู้ว่าเฮ้ยรถเราจอดอยู่ตรงไหนทำให้คนขี้ลืมอย่างผมเนี่ยจำที่จอดรถตัวเองได้ครับก็ถือว่าประทับใจมากๆเลยครับ